สวัสดีค่ะ วันนี้โมเมขายที่ดิน มาอยู่พิกัดตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ตรงนี้เรียกว่าคลองเจ็ดฝั่งตะวันออกค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้แบ่งขาย มีเพียงเจ็ดแปลงเท่านั้น ตอนนี้อัปเดตล่าสุดค่ะ เหลือห้าแปลงสุดท้ายแล้ว ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางวาถึง สองร้อย ตารางวา แปลงที่เหลือนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากถนนลาดยางปทสามศูนย์ศูนย์เจ็ดมาถึงที่ดินก็ไปอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมตรโดยประมาณนะคะ ที่ดินหันหน้าทางด้านทิศเหนือค่ะ ก็จะติดถนนหน้าหน้าแปลง กว้างประมาณ หก เมตรนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าก็ขอขยายเขตเข้ามา ก็ที่ดินเราก็ขายตามสภาพแบบนี้เลย ขนาด สองร้อย ตารางวาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ กับระยะทางที่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร แล้วก็บริเวณโดยรอบก็มีเพื่อนบ้าน แล้วก็มีบ้านจัดสรร แล้วก็อยู่ใกล้กับวัดศรีวัดศรีสโมสร ก็ห่างไม่ได้ไกลมากค่ะ ก็บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลย ที่ดินเหมาะที่จะทำบ้านสวนวัยเกษียณค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบาย ที่ดินเป็นพื้นที่ดิน นาค่ะ ตามนี้เลย เนี่ยค่ะ ก็ถ้า ลูกค้าซื้อถมก็สุให้สวยๆก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรโดยประมาณค่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกก็กัน ดินยุบลงค่ะ ที่นี่ก็ ตามสภาพแบบนี้เลยที่ดินอย่างที่โมเมบอกก็หันทิศเหนือราคาก็โอเคมากๆเลยค่ะ ที่ดินเราขายเงินสดนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้แปลงละหนึ่งไร่ก็ซื้อสองแปลงติดกันได้เลยค่ะ ก็หน้ากว้างของขนาดแปลงสองร้อยตารางวาจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เมตร ส่วนความลึกจะอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะคะ ที่ดินก็เป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ถือว่าสวยค่ะ ก็ตอนนี้เหลือห้าแปลงสุดท้ายแล้ว ราคานี้กับ คลองเจ็ดหนองเสือ ถือว่าถูกมากๆค่ะ อยากให้ลูกค้า ที่สนใจนะคะ ที่ดิน สวยๆแบบนี้ รีบเข้ามาด่วนๆเลยค่ะ เข้ามาจับจองนะคะ ที่ดินเจ้าของโครงการนี้ เปิดแล้วก็ขายหมดไวมากๆเลยค่ะ นี่ก็เพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่วันก็ออกไปแล้วสองแปลงก็จะเหลือห้าแปลงสุดท้ายแล้ว ถ้าสนใจ ก็สามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันอ่าอย่าง ก็เดี๋ยวโมเมเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าที่ดินจะอยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้เซเว่นก็คือการหา ของกินก็ไม่ยากเลยค่ะนะแล้วก็อยู่ห่างจาก โลตัสคลองเจ็ดก็ประมาณห้ากิโลก็ถือว่าใกล้มากๆค่ะ ก็วันนี้โมเมพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ว่าโมเมจะไปที่ไหน สวัสดีค่ะ